เบามากกี่ถึงดังไหมเนี่ยถ้าเบาวันนี้ไม่ร้องนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวยอวดยิงข้างหลังข้ทุกคนนะสวัสดีพ่อเรายังเยอะเดยวันนี้ใครเมาหรือเปล่าเมาโอไม่น่ารอดนะหรือว่าสั่งกันแล้วเมาจนหายเมาหรือเปล่า ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นมีเหตุผัดห้องเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยอะไรนะเล็กน้อยใช่เล็กน้อยก็สองนไม่ละเอาหูเชิงมาเสียบของเราไหมล่ะ รอใยิงของเราก่อนนะร้ให้ยืงของเราก่อนเพลงต่อไปจะร้องเป็นเพลงเสียบเสียบดนแน่าเสียบดันแน่